นะครับ สวัสดีครับอ่านะครับวันนี้จะเจอกันอีกแล้วเนาะแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันกับ Word นะครับเกี่ยวข้องกับการสร้างตารางนะครับแล้วในส่วนของการสร้างตารางนั้นอยู่ในริบบอนไหนอยู่ในริบบอนที่ชื่อว่าแทรกนะครับผมหรือว่า insert นะครับผมแล้วมาที่ไหนตรงตารางครับมาคลิกเลยครับ พอเราคลิกปุ๊บสังเกตดูดีๆเนาะสังเกตดูดีๆนะครับว่าตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าแทรกตารางเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์นะครับเมาส์ มาวางไว้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือจากแทรกตารางมันจะเปลี่ยนโดยทันทีนะครับว่าตารางที่เราจะสร้างนั้นเป็นขนาดเท่าไหร่หนึ่งคูณหนึ่งหลายคนงงคืออะไรล่ะอ่ะลองขยับนิดนึงเนาะ ปุ๊บกลายเป็นสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งคืออะไรไงนะครับสังเกตนะครับว่ามันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่สองอันเนาะนี่คือสี่เหลี่ยมอันที่หนึ่งอันที่สองตรงนี้เราเรียกว่าคอลัมน์ก็คือ สองคอลัมน์หนึ่งแถวหลายคนบอกสองคอลัมน์คือยังไง นะปุ๊บขออนุญาตนะครับอันนี้คือหนึ่งคอลัมน์เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือ อีกหนึ่งคอลัมน์ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราพูดง่ายๆก็คือว่าตรงนี้คือคอลัมน์ที่หนึ่งอันนี้คือคอลัมน์ที่สองอยู่ในแถวที่หนึ่งโอเคเนาะโอเคเนาะ อ่ะเอาใหม่เนาะเอาใหม่ นะครับ เอาใหม่อ่ะลบปึ้งนะครับผมไปที่ริบบอนแทรกนะครับสร้างตารางฟึบเราบอกว่าเราจะสร้างตาราง สามคอลัมน์หนึ่งแถวสามคอลัมน์ก็สี่เหลี่ยมกี่อันครับสามอันครับอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สาม สองแถวก็แสดงว่าสี่เหลี่ยมสอง สามอันเนี่ยต้องมีกี่แถวสองแถวถ้าแบบนี้ก็คือว่าหนึ่งแถวปุ๊บอันนี้ก็เป็นสองแถวโอเคไหมครับ กดเลยครับปึ้งพอเรากดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมาแล้วครับ สามคอลัมน์นี่คือคอลัมน์ที่หนึ่ง นะครับอ่าคอลัมน์ที่หนึ่งเดี๋ยวผมเทสีแป๊บให้มันต่างกัน อ่าหรือว่าหลักที่หนึ่งภาษาไทยเนาะนี่คอลัมน์ที่หนึ่งเนาะ นี่คือคอลัมน์ที่สองอ่า คอลัมน์ที่สองฟึบโอเคเนาะ นี่ <coughs> คือคอลัมน์ที่สาม ปึ๊บอ่าโอเคนะครับอ่าถูกไหม สามคอลัมน์กี่แถวแนวนอนมีกี่อันสอง สองแถวถูกไหม อ่าเราเรียกว่าสามคูณสองเนาะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วสามคูณสองนี่เราเราบอกว่าเราสร้างคอลัมน์มา สามคอลัมน์ สามคอลัมน์สองแถวถ้าบอกว่าอยากจะเพิ่มทำยังไง อ๋อ ทำได้หลายแบบนะครับแบบแรกให้เอาเมาส์นะครับมาที่ คอลัมน์สุดท้ายแถวสุดท้ายนะครับแล้วก็กดปุ่มแท็บครับ มันก็จะเพิ่มให้เราเองโดยอัตโนมัติเนาะอ่างั้นผมขออนุญาตเอานี้สีนี้ออกก่อนเพื่อจะให้บอกว่า ไอ้สีขาวเนี่ย คือเราเพิ่งเพิ่ม เมื่อกี้ผมบอกว่ามันเพิ่มได้หลายแบบ ถูกป่ะ แบบแรกก็คือว่ามาคอลัมน์สุดท้ายแล้วกดแท็บปึ้ง มันก็เพิ่มให้ ถ้าบอกว่าไม่เอาอะขี้เกียจ ไม่อยากทำอย่างนั้นทำยังไงนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ เมาส์นะครับ มาที่บริเวณหัว หัวอะไร หัวแถว หรือท้ายแถวได้ไหม ท้ายแถวลองดู มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่เกิดเนาะ ให้เอามาที่หัวแถวปึ๊บ แล้วทำยังไง กดปุ่มเลยครับ กดบวกฟึบ มันก็เพิ่มให้เราเองเห็นป่ะ อ่า อ่า ไอตัวไหนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมจะให้เป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้สร้างความแตกต่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราเพิ่มแถวแล้วเนาะ ปึ๊บ คราวนี้เราจะเพิ่มคอลัมน์ เพิ่มคอลัมน์เนาะ ให้เราเมาส์นะครับ เมาส์มาวางที่คอลัมน์ตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะเพิ่ม ปึ๊บ อ่ะ ฟึบ อ่า มาแล้วเนาะ สังเกตนะครับ สังเกตดูดี ดูเมาส์นะ ดูสังเกตตรงเมาส์นะ พอผมเอามาวางบนหัวคอลัมน์ปุ๊บ แอบจากลูกศร จากลูกศรแบบนี้นะ เปลี่ยนเป็นสีดำปุ๊บ มาใกล้ๆ พอมันใกล้เส้นปุ๊บ มีเครื่องหมายบวกแล้วทำไง กดปุ่มเลยครับ เพิ่ม ปุ๊บ อ่า อันนี้คือคอลัมน์ที่เราเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ เห็นไหมเอ่ย จากสามคอลัมน์ สองแถว เห็นไหม ตอนนี้เราขยายเป็นกี่คอลัมน์แล้วเนาะ สี่คอลัมน์ กี่แถว ห้าแถว <coughs> ซึ่งเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเนาะว่าเพิ่มมีสองแบบแล้วเนาะ หนึ่ง อันสุดท้าย อันที่สอง เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงไหน แล้วกดเพิ่ม อันที่สาม ถ้าเราอยากเพิ่มทำยังไง หาที่ว่างๆที่เราอยากจะเพิ่มนะครับ คลิกแล้วปุ๊บ แล้วทำไง คลิกขวา คลิกขวาแล้วเนาะ พอเราคลิกขวาปุ๊บ สังเกตดูดีๆ เห็นไหมเอ่ย มีเมนูแทรกด้วย กดฟึบ อ่า นี่คือเพิ่มทั้งแถวเลยฮะ แทรกด้านบน ปัง นี่มาแล้ว เห็นไหมเอ่ย แทรกด้านบน นี่คือแทรกมาแล้วเนาะ อ่า แทรกด้านบนแล้วนะ เหมือนเดิมอีก อ่ะ อยากเปลี่ยนที่มั่ง ผมมาตรงนี้เนาะ คลิกขวาอีก อยากแทรกตรงไหนอีก อ่า แทรกด้านล่าง แทรกด้านล่าง ฟึบ ปึ้ง มาอีกแล้ว อ่า เห็นไหม สังเกตนะครับ ถ้าตัวไหนมันแทรกมา มันจะมีตัวบล็อกอย่างนี้อยู่ อ่า ผมจะเอาสีขาวออก พอให้เป็นสีขาวหมดเพื่อ เพื่อให้บ่งบอกว่า โอเค นี่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะ โอเค นะครับ ตอนนี้แบ่งสามวิธีแล้วเนาะ อ่า วิธีแรกก็คือว่ามาสุดท้าย คอลัมน์สุดท้ายแถวสุดท้ายแล้วกดแท็บ ตัวที่สองใช้เมาส์นะครับ อยากเพิ่มแถวก็มาที่หัวแถวนะครับ อ่า ปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นเครื่องหมายบวก เราก็เพิ่ม มันก็จะเพิ่มแถวให้ อยากเพิ่มคอลัมน์นะครับ เอาเมาส์มาที่ริมเส้นปุ๊บ มันก็จะเพิ่มให้อีก ริมเส้นเพิ่มให้อีก ริมเส้นเพิ่มให้อีก ถูกป่ะ อย่างที่สามในการเพิ่มก็คือเลือกตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะเพิ่ม คลิกซ้ายก่อน แล้วก็คลิกขวา แล้วมากดปุ่มแทรก ก็เป็นอันเสร็จครับ อ่า นะครับ นี่คือในส่วนของตารางรอบแรกก่อนนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ